สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะเทรนด์ลงทุนหุ้นค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในไตรมาสหนึ่งนะคะ ยอด Pre-sales จะออกมาดีขนาดไหน หรือว่าแย่กว่าที่ทุกท่านคิดไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตลาดคอนโดกลับมาแล้วจริงๆหรือเปล่าค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะเราขอมาอัปเดตกับตัวเลขล่าสุดก่อนเลยค่ะ ตัวเลขล่าสุดนะคะออกมาจากทาง Area นะคะ ก็รายงานยอดนะคะ New Launch ของโครงการใหม่ในเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ เก้าพันยี่สิบห้า ยูนิตนะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับยอด Take Up Rate นะคะ หรือว่ายอดขายสำหรับโครงการที่เปิดตัวใหม่ในเดือนมีนาคมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่กลุ่มคอนโดนะคะมี ยอด Take Up Rate ที่ค่อนข้างดีค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวสูงขึ้นจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในขณะที่กลุ่มทาวน์โฮมนะคะ มียอด Take Up Rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ จากระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับกลุ่มบ้านเดี่ยวนะคะ มียอด Take Up Rate อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตัวเลขที่เห็นนะคะ ก็โชว์ให้เห็นนะคะว่า ยอดของ Pre-sales นะคะ ในกลุ่มคอนโดเนี่ย เริ่มมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับโครงการที่เป็นแนวราบค่ะ สำหรับ ยอด Pre-sales นะคะ ในไตรมาสหนึ่งนะคะ ถ้ารวมสำหรับตัวเลขที่เราเก็บมานะคะ ตัวเลขที่เป็น Developer จาก Listed Company นะคะ ในไตรมาสหนึ่งก็รวมๆอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทค่ะ ปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเทียบ Q on Q แต่ถ้าเทียบ Year on Year ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ การปรับตัวสูงขึ้น Year on Year นะคะ มาจากฐานที่ค่อนข้างต่ำในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาของในหลายๆบริษัทค่ะ ถ้าเราแยกยอด Pre-sales ออกมาเป็นในส่วนของกลุ่มแนวราบแล้วก็คอนโดนะคะ กลุ่มแนวราบก่อนนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ปรับตัวลดลงที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year ค่ะ การปรับตัวลดลงของกลุ่ม Pre-sales แนวราบนะคะ หลักๆเลยเนี่ย มาจากการเปิดตัวโครงการใหม่ที่ปรับตัวลดลงนะคะ ในช่วงไตรมาสหนึ่ง ในกลุ่มคอนโดค่ะ เราก็จะเห็นยอด Pre-sales นะคะ ปรับตัวสูงขึ้นได้ดีนะคะ อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ค่ะ หลักๆนะคะ การขายโครงการคอนโดนะคะ ขายดีมาจากโครงการ Ready to Move In นะคะ หรือว่าโครงการที่พร้อมโอนนั่นเองค่ะ และประกอบกับในช่วงไตรมาสหนึ่งนะคะ นักลงทุนชาวต่างชาติก็เริ่มมีการบินกลับเข้ามาซื้อ โครงการในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประกอบกับว่า Developer ต่างๆนะคะ เริ่มมีการติดต่อ เอเจนซี่ แล้วก็นำโครงการไปโรดโชว์ตามต่างประเทศ ทำให้มียอด Pre-sales ในกลุ่มของคอนโดปรับตัวสูงขึ้นค่ะ สำหรับยอด Pre-sales ค่ะ ถ้าดูยอด Pre-sales รวมอย่างที่เรียนไปตอนต้นนะคะ ว่าที่ในไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาท ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ประมาณ mid single digits นะคะ จากประเด็นหลักๆ สอง ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกนะคะ เป็นในเรื่องของการที่กลับมาใช้มาตรการ แอล ที วี นะคะในไตรมาสนี้ หลังจากที่การผ่อนปรน แอล ที วี ที่ผ่านมานะคะในช่วงที่มีโควิดระบาดเนี่ยก็ได้จบสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้demand หลาย ๆ โครงการนะคะได้ไปเร่งโอนแล้วก็ซื้อนะคะอยู่ที่ในไตรมาส สี่ ส่งผลให้ไตรมาส สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยมียอด Pre-sales แล้วก็ยอดโอนที่สูงกว่าปกตินะคะ ในขณะที่กลุ่มของ Low Low Rise นะคะมีการเปิดตัวโครงการค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงไตรมาส สี่ โครงการโดยเฉพาะโครงการแนวราบระดับบนนะคะก็ได้ทยอยเปิดตัวไปเมื่อช่วงไตรมาส สี่ ไปแล้วทำให้ในช่วงไตรมาส หนึ่ง ปีนี้นะคะจะเป็นการขายโครงการที่เปิดมาแล้วก็เลยทำให้ยอด Pre-sales เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงได้ Q on Q ค่ะ ในขณะที่กลุ่มคอนโดนะคะอย่างที่เรียนไปว่าคอนโดปัจจุบันนะคะมีการขายดีนะคะในกลุ่มของโครงการที่พร้อมโอนนะคะโดยปัจจุบันนะคะถ้า ทุกๆท่านมีการเดินทาง ตามท้องถนนนะคะตอนนี้ก็รถติดมากนะคะก็ถ้าเทียบกับ pre covid เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าติดกว่าอีกนะคะทำให้ช่วงที่ผ่านมานะคะ demand ของกลุ่มคอนโดเนี่ยเริ่มฟื้นตัวค่อนข้างรวดเร็วประกอบกับว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมานะคะ demand เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มแนวราบมากกว่านะคะทำให้กลุ่มคอนโดเนี่ยปัจจุบันยังมีสต็อกที่ขายเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยเริ่มกลับมาเดินทางเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เริ่มหาที่อยู่อาศัยที่ติดกับใกล้รถไฟฟ้านะคะทำให้มี demand ของกลุ่มคอนโดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สัดส่วน Pre-sales นะคะในไตรมาสหนึ่งนะคะก็มีสัดส่วนมาจากโครงการที่เป็นแนวราบนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านปี สองพันยี่สิบสอง นะคะมีสัดส่วน Pre-sales จากโครงการแนวราบสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ปัจจุบันเนี่ย demand ก็ได้ shift มาในกลุ่มของคอนโดเพิ่มมากขึ้นนะคะจะเห็นว่าสัดส่วนของ Pre-sales เนี่ยก็ใกล้เคียงกับสัดส่วนที่เป็นแนวราบกับโครงการคอนโดเนี่ย เริ่มอยู่ที่ระดับที่ใกล้เคียงกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับไตรมาสหนึ่งนะคะเราก็มองว่าเป็นไตรมาสที่จะมีผลประกอบการต่ำที่สุดในปีนี้ค่ะทั้งในประเด็นของตัวยอดโอนเองและในส่วนของแนวของยอด Pre-sales ด้วยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยการที่ ในไตรมาสหนึ่งนะคะเราคาดว่าจะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีนี้นะคะก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าไตรมาสหนึ่งเป็นไตรมาสแรกที่เริ่มกลับมาใช้มาตรการ แอล ที วี นะคะก็ลูกค้าก็อาจจะยังตกใจนะคะหรือว่าอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดทำให้มีการ delay การซื้อออกไปก่อนแต่เรามองว่าผลของผลกระทบของ แอล ที วี ในไตรมาสต่อๆไปนะคะจะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางนี้ค่ะเรามองว่าไตรมาสสองเป็นต้นไปนะคะ Developer จะมีการ launch สินค้าออกมาใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะโครงการที่เป็นคอนโดนะคะหลังจากที่ New Launch ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะส่งผลให้ supply ใหม่ๆเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้ค่ะการ launch project ใหม่ๆนะคะก็เหมือนเหมือนทุกๆปีนะคะก็ส่วนมากจะไปกระจุกตัวอยู่ในช่วง second half มากกว่านะคะ ทั้งอ่า ด้วยตัวเลขนะคะ Pre-sales ในกลุ่มของโครงการแนวราบนะคะที่ปรับตัวลดลง Q on Q แล้วก็ Year on Year เราก็มองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อ Earnings ในไตรมาสหนึ่งเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าโครงการแนวราบนะคะ เป็นโครงการที่มี business cycle time ค่อนข้างสั้น สามารถซื้อแล้วก็โอนได้เลย เนื่องจากโครงการแนวราบเป็นโครงการ pre-built นะคะ เราก็เลยมองว่าการที่ pre-sales ของแนวราบปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งเช่นกันค่ะสำหรับช่วง คิว สอง กับ คิว สาม นะคะที่ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะจำได้นะคะว่าเป็นช่วงที่ ต้นทุนการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเด็นของ raw material ที่ราคาเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าในส่วนของเรื่อง ค่าจ้าง แรงงานนะคะที่มีการปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ขาดขาดแคลนแรงงานนะคะทำให้ cost ของการพัฒนาโครงการเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเมื่อช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามของปีที่แล้วนะคะ เรามองว่าจุดนี้นะคะได้ผ่าน peak ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเริ่มเห็นการปรับตัวลดลงของต้นทุนนะคะในช่วงไตรมาสหนึ่งโดยเฉพาะต้นทุนของวัตถุดิบนะคะ เราก็มองว่าราคาจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ ทั้งนี้ค่ะ demand ของที่อยู่อาศัยนะคะในต่างจังหวัดก็มีการฟื้นตัวดีขึ้นเช่นกันค่ะ ฟื้นตัวดีตามต่อมาจากกรุงเทพเลยนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยาหรือว่าเชียงใหม่ที่เป็นจังหวัดเน้นการท่องเที่ยวนะคะ เราก็มองว่าหลังจากที่การท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวก็ทำให้ คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนั้นเริ่มมีรายได้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเทียบเทียบกับช่วง pre covid ส่งผลให้ปัจจุบันนะคะมี demand ในการซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะการเติบโตของกลุ่มคอนโดอาจจะยังไม่ได้กลับมาสู่ระดับ pre covid นะคะ แต่เราก็มองว่าเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่ายอด pre-sales ในกลุ่มคอนโดในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เราก็มองว่าเทรนด์นี้นะคะจะ carry on ไปเรื่อยๆสำหรับปีนี้ค่ะ สำหรับ preview ของไตรมาสหนึ่งในปีนี้นะคะ เราก็มองว่า หลายๆ developer นะคะจะมีผลประกอบการปรับตัวลดลง Q on Q นะคะ เนื่องจากว่าในช่วงไตรมาสสี่มีการเร่งโอนเพื่อให้ทันมาตรการผ่อนปรน แอล ที วี ค่ะ แต่ถ้าหากเทียบ year on year นะคะ ก็เราอาจจะเห็นผลประกอบการที่ mix กันในแต่ละ developer นะคะ เนื่องมาจากว่าบาง developer มีฐานค่อนข้างต่ำในไตรมาสหนึ่งค่ะ อย่างเช่นแสนสิรินะคะ เราก็มองว่าจะมีผลประกอบการที่เติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่นถ้าเทียบ year on year ค่ะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q นะคะ เมื่อไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเขาได้ทำกำไร new high ระดับไตรมาสไปก็เลยอาจจะทำให้มีผลประกอบการที่ drop ลงเมื่อเทียบ Q on Q ค่ะ สำหรับการโอนนะคะ เราก็มองว่ากำไรแล้วก็การโอนนะคะ จะมีการปรับตัวสูงขึ้นในทุกๆไตรมาส เป็นเทรนด์เดียวกับยอด Pre-sales นะคะ ที่เรามองว่า ตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไปจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเราก็มองว่าการ launch นะคะจะมีการกระจุกตัวนะคะอยู่ในช่วงไตรมาสสองแล้วก็ในไตรมาสสามของปีนี้ ซึ่งการ launch โครงการที่เป็นแนวราบนะคะก็คาดว่าจะสามารถโอนได้ทัน คิว สี่ ปีนี้นะคะ เราก็เลยมองว่าช่วงผลประกอบการของแต่ละ developer นะคะน่าจะมีผลประกอบการช่วง second half นะคะที่สูงกว่า first half ค่ะ ทั้งนี้ค่ะประเด็นที่ทุกท่านอาจจะมีความกังวลนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ rejection rate นะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะแนะนำให้ติดตามต่อไปนะคะเนื่องมาจากว่าหลังจากที่มีการกลับมาใช้มาตรการ แอล ที วี แล้วเนี่ยเราก็มองว่ามีโอกาสที่ rejection rate ของแต่ละ developer นะคะจะมีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ในขณะที่ส่วนของ pricing นะคะ เรามองว่าปีนี้นะคะจะมีการใช้ pricing เพื่อเพิ่มยอดขายเนี่ยลดน้อยลงนะคะเนื่องมาจากว่า demand นะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของคอนโดหรือว่ากลุ่มโครงการแนวราบแล้วก็โครงการในต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดเราก็เลยมองว่า developer นะคะจะไม่มีการใช้ pricing หรือการลดราคาในเพื่อกระตุ้นยอดขายเหมือนในช่วงโควิดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยมองว่า average ของ G gross margin ในปีนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะเราก็มองว่าไตรมาสหนึ่งจะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการลงทุนเนี่ยเราก็มองว่าการลงทุนในไตรมาสหนึ่งก็เป็นช่วง เวลาที่น่าสนใจนะคะหลังจากที่ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งออกมานะคะอาจจะมีราคาหุ้นนะคะอาจจะมีการปรับตัวลดลงเนื่องมาจากว่ากำไรเนี่ยมีการอ่อนตัวลงเมื่อเทียบ Q on Q ค่ะอย่างไรก็ดีค่ะเรามองว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีการให้ dividend yield ที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะโดยเราเลือก top pick มาสองตัวนะคะได้แก่ตัวของ เอ พี แล้วก็ศุภาลัยซึ่ง เอ พี แล้วก็ศุภาลัยนะคะมี dividend yield นะคะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็น yield ที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวในขณะที่การเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรนะคะก็ยังมีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเขาจะทำระดับ new high มาแล้วเมื่อในในสองปีที่ผ่านมาแต่ด้วยการที่เขานะคะมีการ launch project ใหม่ๆในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องทำให้ศุภาลัยแล้วก็ เอ พี นะคะสามารถ gain market share ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ค่อนข้างมากในปัจจุบันนะคะก็เลยยังมีการเติบโตของในส่วนของทั้งกำไรแล้วก็รายได้อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับวันนี้เราก็ฝากตัวของศุภาลัยแล้วก็ เอ พี ไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ